สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ใช้งานเครื่องอ่าน ereader ยี่ห้อ Boox อยู่นะคะ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะ ได้เครื่องมาแล้วก็ยังไม่ได้ลงแอปนะคะ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะครูแพรจะเอาวิธีการตั้งค่านะคะ แล้วก็พวกแอปทั้งหลายที่ครูแพรลงไว้กับเครื่องนะ มาให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ จะได้เป็นไอเดียนะ อันนี้ครูแพรบันทึกเอาไว้ให้ตัวเองดูด้วยนะคะ เผื่อเวลาซื้อเครื่องใหม่เนี่ย แล้วมันต้องตั้งค่าแบบไหนจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันตั้งแต่แอปพลิเคชันที่ติดตั้งเลยนะสำหรับการตั้งค่าหรือพวกแอปทั้งหลายเนี่ยครูแพรวอ้างอิงจากการใช้งานของครูแพรวนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูเป็นไอเดียหรือวิธีการตั้งค่าแล้วเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันนะ อันนี้ก็ดูเป็นไอเดียได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากแอปพลิเคชันที่ครูแพรวติดตั้งไว้กับเครื่องก่อนนะคะ แอปที่ใช้ในการอ่านของครูแพรวนะคะ ตัวหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็จะมีแอป Kindle เอาไว้อ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะ แล้วก็แอป MEB เนี่ยเอาไว้ใช้อ่านหนังสือพวกภาษาไทย พวกนิยายหรือ How to ต่างๆนะคะ จริงๆแอป MEB เนี่ยมันจะมี MEB ธรรมดา แล้วก็ MEB ที่เป็น ereader นะคะ แต่ครูแพรวเลือกติดตั้ง MEB ธรรมดาไว้ในเครื่องอ่าน เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งที่ MEB ereader เนี่ยเขาไม่มี ซึ่งก็คือการไฮไลท์ตัวอักษรนะคะ ครูแพรวก็เลยเลือกติดตั้งเป็นแอป MEB เฉยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแอป 9in Reader นะคะ ตัวนี้ก็ใช้น้อยกว่า 2 ตัวนี้นะคะ ตัวประจำเนี่ยก็คือ 2 ตัวนี้ ตัวนี้ใช้บ้าง เอาไว้อ่านหนังสือที่ซื้อจากในอิน เพราะว่าใน Shopee เนี่ยเขาจะมีทำโปรลดราคาบ่อยๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนใช้บ่อยเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็คือ Google Playbook นะคะ ตัวนี้เอาไว้ใช้อ่านหนังสือที่ซื้อจาก Google เมื่อก่อนเนี่ยที่ใช้ตัวนี้บ่อยเพราะว่าใช้ฟังก์ชันหนึ่งของเขาเนี่ยที่ดีมากเลย ก็คือการแปลทั้งหน้านะคะ กดเลือกทั้งหน้าแล้วสั่งให้แปล เราก็ไม่ต้องแปลเองนะคะ แต่หลังๆเนี่ยอ่านนิยายใน Kindle บ่อยจนรู้สึกชินนะ ชินกับพวกการเปิดดิกหรือว่าการอ่านยาวๆ ก็เลยใช้ Kindle ยาวเลย แล้วก็หนังสือที่ซื้อจาก Kindle เนี่ยก็ถูกด้วย เขาเอามาทำโปรบ่อยนะคะ แล้วก็มีอีก 2 ตัวที่ครูแพรวลงไว้นะคะ ก็คือ KOReader KOReader เอาไว้ใช้อ่านพวก PDF เขาจะมีการ crop ที่ดีนะคะ แต่จริงๆ แอปอ่านของเครื่องนะคะ Neo Reader ของ Boox เนี่ยก็ crop ดีเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแอป Libby นะคะ ใครที่เป็นสมาชิกห้องสมุด TK Park นะคะ ห้องสมุดดิจิตอลเนี่ย หนังสือที่ยืมเนี่ยก็มาอ่านใน Libby ได้ อันนี้จะเป็นแอปอ่านหนังสือนะคะ ส่วนแอปอื่นๆนะคะ ที่ครูแพรวขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น Gboard มันจะเป็นคีย์บอร์ดที่เอาไว้พิมพ์ พวก Android ทั้งหลายก็จะคุ้นเคยกับตัวนั้น นอกนั้นให้ดูเฉยๆว่ามีแอปอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากเครื่อง แล้วก็มีลงเพิ่มบ้างเฉพาะที่ใช้งาน เมื่อก่อนที่เคยซื้อเครื่องมานะ ลงเอาไว้เยอะเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้ก็เลยลงเฉพาะที่จำเป็น พวกแอปพลิเคชันทั้งหลายนะคะ เราจะใช้ Playstore ตัวนี้ในการลงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ลงแอปพลิเคชันทั้งหลายที่ครูแพรเปิดให้ดูเนี่ย ก็สามารถเข้ามา search อันนี้ต้องเปิดเน็ตก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิด Wi-Fi ไว้เลย ก็จะสามารถที่จะ search แอปแล้วก็ install ได้เลยนะคะ อันนี้มันจะคล้ายๆกับการลงแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยเนาะ เพราะว่าเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ในการลงแอปแต่ละตัว ซึ่งเวลาที่ครูแพรลงเสร็จเนี่ย มันจะต้องเข้าไป custom เพิ่มในบางแอปนะคะ เช่นแอป Kindle เนี่ยต้องลง dict ไทย <laughs> อันนี้สำคัญมากเลยนะ แล้วที่บอกว่าต้อง custom เพิ่มเนี่ย เพราะว่า dict ไทยพอลงเสร็จตัวหนังสือภาษาไทยใน dict เนี่ยมันจะไม่โผล่มันจะหาย เราจะต้องไปติดตั้งเพิ่ม แต่ครูแพรไม่ได้จะสอนในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ครูแพรจะสอนในส่วนของ setting เฉพาะเครื่องเฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการติดตั้ง dict Kindle แล้วก็นอกจาก dict เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ปุ่มพวกเนี้ยในการเปลี่ยนหน้า เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปตั้งค่าเพิ่มเนี่ย แอปอ่านบางตัวเขาจะมองว่าไอ้ปุ่มเปลี่ยนหน้าเนี่ยมันเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อันนี้ต้องเข้าไปตั้งในแอป แต่ว่าครูแพรจะจบเรื่องแอปเท่านี้นะ เพราะว่าจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเวลาเราซื้อเครื่องมาเนี่ยครูแพรมีการติดตั้งแอปอะไรไว้บ้างนะคะ ใครที่แบบอยากลงตัวไหนเอาไว้ใช้ในนี้ โดยเฉพาะก็ไป search เพิ่ม แล้วก็ลงเพิ่มใน Playstore นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูส่วนถัดมานะคะ ในการตั้งค่า เวลาที่ซื้อเครื่องมาเนี่ย ส่วนแรกที่ครูแพรจะมาตั้งค่านะคะ ก็จะมีในส่วนของ Gesture แล้วก็ Smart Button Setting นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเครื่อง Boox ของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีปุ่มมันจะไม่มีตัวนี้ให้ setting นะคะ เพราะว่าตรงนี้ Smart Button เนี่ยจะเป็นในส่วนของ setting ปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวครูแพรให้ดูว่าตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตั้งค่าเลือกโหมด 1 โหมด 2 ถ้าโหมด 1 เนี่ยเหมือนเวลาเราอ่านหนังสือใช่ไหม ถ้ากดตัวนี้ดูหน้าถัดไป แล้วตัวนี้ก็เป็นปุ่มย้อนหลังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องโหมด 1 เนี่ยมันจะกลับกัน บางคนก็จะตั้งให้ตรงนี้เนี่ยไปข้างหน้า แล้วอันนี้ย้อนกลับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดสามารถมาเปลี่ยนตรงจุดนี้ได้ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ long press function นะคะ ตัวนี้เนี่ยครูแพรตั้งให้การกดตรงนี้ค้างเป็นการ refresh หน้าจอ การ refresh หน้าจอเนี่ยจะทำก็ต่อเมื่อเวลาที่หน้าจอของเราเนี่ยมีการอ่านไปนานๆเนี่ยมันจะมี ghost เกิดขึ้น ใครที่ยังไม่รู้จัก ghost เนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงก็คือมันจะมีรอยของหนังสือหน้าที่แล้ว เวลาที่เราเปิดเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือของหน้าที่แล้วอะค้างอยู่ เราก็ต้องมีการ refresh ครูแพรก็ตั้งกดอันนี้ไว้ มันจะกระพริบ1รอบก็คือหน้าจะใสสะอาดเลย ตรงนี้สามารถตั้งได้ว่าเฮ้ยต้องกดนานเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเลือกเนี่ยมันจะมีแบบเฮ้ยต้องกด2วินะ มันถึงจะค่อย refresh อันนี้ก็ปรับความหน่วงได้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามันปรับอะไรได้บ้างนะคะ ตรงจุดนี้นะ ปุ่มบนครูแพรวไม่ได้ปรับไว้ เพราะว่าจำไม่ได้อะจำแค่ปุ่มนี้อย่างเดียวนะคะ ใครจะไปปรับเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนที่เราสามารถตั้งค่าให้ตัวปุ่มนี้ได้ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดกดค้างเนี่ยจะให้มันทำอะไร เราก็เลือกตัวฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดครูแพรวจะตั้งนะ อาจจะเป็นแบบปิดแสงเปิดแสง แต่ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นะเนี่ย front light bright off บางทีออกไปอ่านข้างนอกใช่ไหมก็อาจจะตั้งเป็นตัวนี้ให้ปิดเปิดแสง หรือใครพลิกหน้าหนังสือบ่อยๆ ให้เป็นแบบแนวตั้งแนวนอน ก็สามารถมาตั้งอันนี้ได้เพื่อให้ปุ่มตรงนี้กลายเป็นปุ่มลัดในการกลับหน้าหนังสือนะคะ อันนี้หมดแล้วนะ Smart Button เดี๋ยวเราจะไปดู Gesture นะคะ Gesture จะเป็นการปัดหน้าจอ แล้วก็ลูดด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวาพวกเนี้ย การสัมผัสหน้าจอเนี่ย เราสามารถตั้งค่าเป็นปุ่มลัดได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ การตั้งค่าพวกนี้นะคะ จะมีที่ปรับด้านล่าง อย่างที่บอกปัดขึ้นนะ แล้วก็มีแบบไซส์ เดี๋ยวให้ดูแบบด้านล่างก่อนนะคะ อันนี้จะใช้งานก็ต้องเปิดนะคะ ถ้าไม่เปิดมันก็จะเรียกใช้งานแบบนี้ไม่ได้ อันนี้สิ่งที่ครูแพรวตั้งไว้นะคะ ตัวนี้ปัดด้านซ้ายมันจะมี 3 area ด้านซ้าย ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวาจะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ถ้าด้านซ้ายเนี่ย สิ่งที่ครูแพรวปรับไว้ก็คือ multitasking switcher นะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเอาให้ดู มันเป็นแบบนี้ พอเราปัดขึ้นมาเนี่ย มันจะโชว์เป็นแอปทั้งหลายที่เราเคยเปิดเอาไว้ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะดูอะไร อันนี้เราก็กลับไปที่ setting นะคะ ถ้าเกิดตรงกลางครูแพรวตั้งไว้เป็น back home back home ก็คือตัวนี้กลับมาที่หน้าปกติ หน้าปกติอันนี้ครูแพรวเซตเป็นแอปนะคะ กลับมาที่ gesture ตัวถัดไป ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ด้านขวาล่าง ครูแพรวตั้งเป็น full refresh เราก็อย่าไปตั้งให้มันซ้ำซ้อนละกัน งั้นเดี๋ยวครูแพรวตั้งตรงนี้เป็น clear cache ละกัน เพราะว่าปุ่มนี้เป็น full refresh ไปแล้ว บางทีแบบเครื่องช้าเราก็ต้องมีการเคลียร์แรมนะคะ เคลียร์ cache ก็คือเคลียร์แรมเหมือนความจำมันใช้เยอะอะนะ ตอนนั้นหน่วยประมวลผลมันเต็ม เราก็ต้องมีการเคลียร์ มันจะมีการปิดแอปบางแอปที่มันไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเป็นแบบไม่มี gesture พวกนี้นะ เราจะต้องใช้เป็น navigation bar ตัวนี้ปิดเอาไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นมาข้างล่าง โอ้ยไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเกะกะ มันสวิตช์มาใช้ตัวนี้ละ เราอยากกลับไปโหมดเดิม แล้วก็มาติ๊กเลือกตัวนี้ ข้างล่างมันจะหายไป ไม่ชอบให้มันมาโผล่ข้างล่าง เพราะว่าถนัดกับการปัดขึ้นจากด้านล่างแทนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดอยากใช้แบบดั้งเดิมก็มาใช้ navigation bar ตรงนี้ก็ได้ Gesture ด้านล่างผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูตรง side นะคะ side จะมีซ้ายขวานะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะ อันนี้ครูแพรวตั้งเอาไว้เป็นเพิ่มแสงลดแสงนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นแสงสีส้ม สีส้มต้องเอาแสงขึ้นไปหน่อย แล้วก็อันนี้ color temp เนี่ยมันจะแบบเหลืองขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าของครูแพรวนะคะ ขอปรับกลับมา ปกติแล้วหน้าจอเนี่ยครูแพรวไม่ค่อยปรับไอ้ตัวนี้ ถ้าเกิดมันลำบากเราสามารถลากลงมาแล้วก็ปรับจากตรงนี้ได้นะคะ ถ้าแบบปรับเร็วๆก็มาเลื่อนที่ตรงนี้ เห็นไหมเร็วมากเลย เพราะว่าเราไม่ต้องไปเข้าเมนู อันนี้สั่ง on ให้หมดเลยนะ เพื่อที่เราจะได้ใช้แถบเมนูตรงนี้ ตรงนี้เลือกเป็น brightness เอาไว้นะคะ เมนูที่เลือกได้เนี่ย แถบด้านล่างมันก็จะมีไม่กี่ตัวนะคะ ที่สามารถเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้ 2 ตัวนี้จะมีให้เลือกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นแนวกันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ gesture อีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้งานจากปุ่มข้างเนี่ย มันจะเป็นปัดเข้านะคะ ปัดเข้าหน้าจอจากด้านซ้าย ปัดเข้าหน้าจอจากด้านขวา ของครูแพรวเนี่ยขี้เกียจจำ ก็เลยตั้งเป็น back ไว้หมดเลย back ก็คือย้อนกลับไปอีกหน้าหนึ่งนะ อันนี้คือหน้าก่อนหน้านะคะกลับมา 2 อันนี้ทำงานเหมือนกันนะคะ แต่เปิดให้ดูว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง แล้วก็ในส่วนของ Other นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูด 3 นิ้วครูแพรวไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าก็เปิด on เอาไว้นะคะ รู้สึกว่าจะ on มาตั้งแต่เป็น default เลย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะแคปหน้าจอซึ่งไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะคะครูแพรวจะลากเมนู แล้วก็มา capture หน้าจอจากตรงนี้ แค่กด screenshot ตรงนี้มันก็ capture ให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของ setting นะคะ ที่จะเข้ามาเซตก็หมดแล้วนะ อันนี้เอา go 7 แล้วก็ go 6 มาวางเทียบไว้ให้ดูนะคะ ตรงเมนูตั้งค่า ตรงที่เป็น gesture นะคะ go 6 ครูแพรวตั้งเป็นภาษาไทยไว้ gesture ก็คือการตั้งค่าท่าทางการสัมผัสนะคะ ชื่อจะยาวกว่ากันนิดนึงนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่าตั้งอะไรไว้บ้าง อันนี้นะคะ เมนูก็จะตั้งค่าคอนเซปต์เดียวกันเลย มีด้านล่าง ด้านข้าง แล้วก็อื่นๆนะคะ ครูแพรวก็ตั้งไว้เหมือนกับที่ตั้งไว้ใน go 7 เลยยกเว้นตัวนี้ นะ ที่ลากขึ้นมาจากด้านล่างขวาสุดนะคะ ตัว go 6 เนี่ยครูแพรจะตั้งเป็น refresh หน้าจอแทน เพราะว่าตัว go 7 เนี่ยมันมีปุ่มครูแพรตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็เลยใช้เป็น clear cache แล้วก็ด้านข้าง รู้สึกว่าล้าง cache เนี่ย clear cache เนี่ยใช้เป็นแบบนี้แทนนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ ตั้งอะไรไว้ เป็นปุ่ม back นะคะ มันซ้ำกัน ก็เลย ปุ่ม back ก็เอาไว้แค่ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาก็ใช้เป็นล้าง cache แทน ไวเลย เห็นไหม ลากแป๊บเดียวก็เคลียร์ cache ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราตั้งค่าแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานพวกเครื่อง ereader ได้อย่างรวดเร็วเลยนะ ไม่ต้องกดเข้าตัวเมนูตรงๆนะคะ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ใครใช้งานตัว ereader ของ boox นะคะ เขาทำเอาไว้อำนวยความสะดวกเราเรียบร้อย ถ้าไม่ตั้งนี่ถือว่าเสียเวลาโดยใช่เหตุนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ วัตถุประสงค์คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมี guideline ในการตั้งค่าค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้งานมันได้แบบง่ายๆ ไวๆนะ ถ้าเกิดใครยัง no idea ก็ลองเอาของครูแพรวไป test ตั้งก่อนก็ได้ แล้วตรงไหนอยากปรับแล้วก็ค่อยมาปรับทีหลังนะคะ ก็พอรู้แล้วเนาะว่าจะต้องตั้งค่ายังไงนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้สอนการตั้งค่าตรงไหนเป็นพิเศษ หรือว่าโปรแกรมไหนเป็นพิเศษนะ ยังติดปัญหาการใช้งานอยู่ก็คอมเมนต์ ไว้ใต้วิดีโอได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูแพรวจะทำคลิปแยกให้นะ ไม่จำกัดเฉพาะ ereader ที่เป็นตัว boox นะคะ ตัวที่ครูแพรวมีเนี่ยก็จะมี Kindle แล้วก็มี Kobo ด้วยใครมีคำถามอะไรก็สามารถเม้นทิ้งไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ